ช่วงเวลาต่อไปครับพิธีกรอีกท่านหนึ่งที่จะมาไขความจริงออกมาให้มากๆหมดๆคุณมาลีรัตน์ แก้วก่าขอเชิญครับ
จะหยุดให้พูดไหมเนี่ย <laughs> ก็สวัสดีทุกๆคนนะคะ เรียกว่าอะไรดีวันแรกที่ดิฉันมาที่น้องๆมาตั้งเวทีดิฉันบอกว่า มันจะให้กูมาทำอีกเมื่อไหร่วันนี้ ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ไม่รู้จน70กว่าแล้วนะพี่น้องมันก็เอาเราว่าตามพี่ปุ๊นะตามพี่ปุ๊ คือ70ต่อไปนี้มีสิทธิ์พักโทษใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วน่ะพี่น้องรู้ไหมว่าไอ้คน70ที่จะได้พักโทษอะต้องอะไร หนึ่ง ง่ายๆเลย อึไม่ได้ ขี้บ่ได้พี่น้อง สอง กั้นอุจจาระก็ไม่อยู่กั้นปัสสาวะก็ไม่อยู่เห็นไหมอึไม่ได้แล้วยังมีกั้นไม่อยู่อีกเนาะนอกจากนี้มีอะไร เดิน ขึ้นบันไดก็ไม่ได้ เดินก็ไม่ได้ อาบน้ำเองก็ไม่ได้ กินอาหารก็ไม่ได้ แล้วไอ้คนคนนั้นมันเป็นแบบนั้นไหมพี่น้อง มันก็เลยมาเข้าเงื่อนไขว่า เป็นโรคร้ายแรงวิกฤตดิฉันก็ฟัง หมอเขียวพูดกับพี่ปุ๊ว่าพี่ปุ๊ เชื่อไหมว่าวันนี้หนูเตรียมแบบที่หมอเขียวพูดเลย <laughs> เพราะฉะนั้นเห็นด้วยกับหมอเขียวทุกประการค่ะพี่น้อง เอาง่ายๆแบบนี้แหละเนาะคือฉกที่เขาพูดมาเป็นของเราเพราะว่าเขาพูดหมดประเด็นทุกอย่างแล้ว แต่อยากจะขยายความของโรคอะ โรคร้ายแรงวิกฤต ที่เข้าข่ายของการพักโทษน่ะก็คือ 1. ไตวายระยะสุดท้ายค่ะ ไตวายระยะสุดท้ายก็คือ ระยะ5นอกจากระยะ5แล้วค่าของไตน่ะทำงานมันไม่ถึง 10% ค่ะพี่น้อง นี่1 2ปอด 3โรคอะไรอีกละปอดก็คือปอดอันตรายร้ายแรงเลยนะไม่ใช่ปอดธรรมดา มะเร็งระยะสุดท้าย นะทุกอันระยะสุดท้ายหมดเลย ไอ้เราก็นึกว่าน้อยแน่ เขาบอกว่าเขาจะกลับมาแบบเท่ๆใช่ไหม22 สิงหาคม มันก็เท่จริงๆล่ะพี่น้อง เท่ตรงไหนเท่ในสายตาเขาไง แต่เราอะสมเพศประเทศนี้ค่ะพี่น้อง สมเพศตรงไหน ข้าราชการระดับสูงตำรวจไปอารักขาเต็มเลย เราก็นึกอยู่ในใจนี่มันนักโทษหรือว่า ประธานาธิบดีประเทศไหนมาหรือเปล่าวันนี้ โอ้ยเนาะ ไม่อยากจะพลาดพิงเลยนะว่ามันอยากเป็นประธานาธิบดีเต็มทีแล้วนะ มันก็เลย มาแบบนั้นล่ะเนาะเท่ของเขา สุดท้ายไงล่ะ คนที่ไปรับมีเพื่อนดิฉันคนหนึ่งพี่ไพลินก็รู้จักดีเนาะ ไปรับค่ะ คนนั้นแหละพี่คนที่เรารู้กันนั่นแหละ ไปรับที่สนามบินดอนเมืองแบบสง่าผ่าเผยเลยว่าเว้ยเขาบอกว่า พี่หนูขออนุญาตไปหน่อยนะเพราะเขาบอกว่าเขาจะเข้ามารับผิดตามกระบวนการยุติธรรมค่ะพี่น้อง แต่พอสุดท้ายคืนนั้นเธอมาโรงพยาบาลตำรวจปั๊บผู้หญิงคนนั้นก็หันกลับ360องศาเหมือนกัน หนูไม่เอาแล้วค่ะหนูด่าทุกที่แล้วไปด่าทุกที่จริงๆนะคะหนูไปรู้ว่า เขาไปด่าจริงค่ะพี่ไพลินไปด่าทุกที่เลยรับไม่ได้ กับการตระบัดสัตย์แล้วไปนอนบอกว่าไปนอนโรงพยาบาลตำรวจชั้น14ไม่มีใครเชื่อเลยสักคนหนึ่งไม่รู้อะไรเนาะ เราก็แกล้งทำเป็นเชื่อไปอย่างนั้นแหละคปท.ก็พากันไป เรียกร้องชั้น14ถามว่าคปท.เขารู้ไหม ตั้มรู้ไหมนัทเซอร์รู้ไหมว่าไม่ได้อยู่ที่นั่นพี่น้องว่าเขารู้กันไหม รู้ แต่กูก็จงใจไม่รู้เนี่ยแหละเพราะมึงบอกแบบนี้ใช่ไหมพี่น้อง ถามว่าประธานกรรมาธิการตำรวจที่พี่ปุ๊อ้างถึงเนี่ยเขารู้ไหมว่าไอ้นั่นมันไม่ได้อยู่ชั้น14รู้ค่ะ รู้เต็มอกแต่ไปให้เห็น ไปพิสูจน์สุดท้ายก็พิสูจน์อะไรไม่ได้เพราะว่ากล้อง มันเป็นใจ โรงพยาบาลตำรวจมันเป็นใจไปแบบนั้นนะคะก็เลยทำให้ไม่สามารถที่จะเห็นอะไรทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเกณฑ์การพักโทษดิฉันจะทิ้งไว้แค่นี้ว่าไปพิจารณากันเองไปต่อเติมกันเองไปบอกไปกล่าวให้รู้ว่าทำไมหัวงอกหัวดำที่นี่ จึงต้องมาประท้วงขยายไป1เลนแล้วปรบมือให้กับพวกเราดังๆเลยค่ะ จะอีกกี่เลนเราไม่รู้เนาะในอนาคต หลังวันที่14คอยดูเถอะนะ อะไรก็ไม่รู้มีคนกระซิบบอกดิฉันว่า อาจารย์หลังวันที่14นะดิฉันก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่รู้นะ14คืออะไรคะ ไม่ใช่14กุมภา หลัง14มีนาน่ะวันอะไร วันอะไร วันมาฆบูชาเขาบอกว่าให้รอดูหลังวันมาฆบูชาดิฉันก็เอ๊ะแล้วมันเกี่ยวอะไรกันไหมเนี่ยไม่รู้แหละเนาะก็เอาไว้เป็นปริศนาธรรมก็แล้วกันว่าหลังวันที่14จะเกิดอะไรขึ้นเพราะฉะนั้น ถ้าไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ ที่ มัน อะไรนะเมื่อกี้ใหม่เขาบอกว่าไงนะ เราชุมนุมแบบ เรียบง่าย ถ้อยทีถ้อยอาศัยโอ้โหดิฉันชอบมากเลยคำนี้ มัน คราวที่แล้วเราชุมนุมอะไรนะ ลุงบอกว่าอะไร มาทำหน้าที่ ใช้หนี้แผ่นดินและ มาทำบุญ รอบนี้เรามาชุมนุมแบบ เรียบง่าย ถ้อยทีถ้อยอาศัย คุยกันไปปรบมือให้กับการชุมนุมที่แบบโอ้โหน่ารักสุดๆจริงๆนะคะมันอะไรเนี่ยเนาะก็เลยหมอเขียวก็เลยคุยได้แบบถ้อยทีถ้อยอาศัยแล้วก็น่ารักจริงๆนะคะพี่น้องเพราะฉะนั้นดิฉันก็จะรอดูนี่แหละว่ามันจะทนได้ไหมทำเนียบเนี่ยทำเนียบบอกว่า เขาก็คงคิดอยู่ในใจอยากชุมนุมก็ชุมนุมไปสิ ไม่ได้เดือดร้อนใครเลย เขาเดือดร้อนไหม เขาไม่เดือดร้อน แต่ ขอเวทีให้เราแบบนี้เราสื่อความจริงออกไปแบบนี้ บอกกล่าวเรื่องราวเหล่านี้ประสานกับสื่อมวลชนที่มีความยุติธรรมกับแผ่นดินนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นพี่น้อง มันจะหนีวิบากกรรมพ้นไหม หมอเขียวก็อธิบายชัดเจน ดิฉันก็เลยจะย้อนลองย้อนดูเนาะ ปี 2549 เดือนมีนาคม ก็มีคนไปทุบอะไรท่านทราบไหม พระพรหมเอราวัณ ทุบเพื่อที่จะเอาฐานพระพรหมออกแล้วก็เอาชื่อคนบางคนใส่เข้าไปในฐานนั้น มีนาคม 2549 นะ โหนเนี่ยทำนายว่าการเอาชื่อแบบนั้นจะเป็นใหญ่ในแผ่นดินนี้ค่ะพี่น้อง เขาก็เชื่อโหน โคตรโหนโหนอะไรก็ไม่รู้โหนกระแสหรือโหนอะไรดิฉันไม่รู้เนาะเขาเชื่อ เสร็จแล้วเป็นยังไงคะ กันยายน 2549 เขาไปไหนคะ ไม่อยู่ในประเทศนี้ แล้วก็กลับมาแบบเท่ๆเท่ของเขานะกลับมาถึงปั๊บสุดกราบแผ่นดินเกิดค่ะพี่น้อง กราบได้กี่วันไม่รู้ เพ่นออกไปอีกแบบ ยาวเลยคราวนี้17 ปีผ่านไป แล้วก็บอกว่าจะกลับมารับกระบวนการยุติธรรม สร้างวิบากกรรมต่อไหมคะ ถ้ากลับมา ได้รับพระราชทานอภัยโทษลดโทษเหลือ1 ปีเป็นคนทั่วไปก็คงจะ ติดคุกสัก1 เดือน3 เดือน7 วัน ก็ ยังพอทนได้นะ อันนี้มันเหยียบย่ำน้ำใจกันเกินไปไหมพี่น้อง เพราะฉะนั้น ดิฉันจึงมาตั้งแต่วันแรกที่น้องๆเขา เปิด save กระบวนการยุติธรรมนี่แหละค่ะด้วยเหตุนี้นะคะจึงมาปรากฏกายในเวทีเรา ด้วยเหตุ ทนไม่ได้กับ การทำลายกระบวนการยุติธรรมตั้งแต่ต้นทางกลางทางและปลายทาง ถามว่าคนในกระบวนการยุติธรรมน่ะ ทำไมเขาไม่อยาก save กระบวนการยุติธรรมเหรอ หลายคน อาจจะ ฉันไม่เห็นเป็นไรฉันอยู่ได้ แต่อีกหลายๆคนอึดอัดคับข้องใจ จนอยากจะแทรกแผ่นดินหนีแต่เขามาทำแบบเราไม่ได้ ก็เอาเป็นว่าขอสื่อไปถึง พี่น้องในกระบวนการยุติธรรมลูกๆหลานๆในกระบวนการยุติธรรม ถ้าท่านคิดว่า ครั้งนี้กระบวนการยุติธรรมถูกย่ำยี ท่านสนับสนุนเวทีคปท.เวทีกองทัพธรรมเวทีกปปสปปสได้ทุกรูปทุกแบบค่ะพี่น้อง ไม่อยากลงชื่อไม่เป็นไร เอาน้ำมาให้ขวดหนึ่งก็ถือว่าดีแล้วใช่ไหมพี่น้อง บริจาคเงิน10 บาทก็ถือว่าดีแล้ว มาเดินยิ้มส่งยิ้มให้กันให้กำลังใจนะ เป็นแรงใจนะเราไม่รู้หรอกว่าคุณเป็นใครแค่นี้เราก็มีกำลังใจใช่ไหมพี่น้อง เขียนลง Facebook ตนเอง ไลฟ์ TikTok ของตนเองสื่อโซเชียลที่คุณทำได้ว่าคุณยังรักประเทศนี้ทำเถอะค่ะดิฉันอยากจะสื่อแบบนี้ออกไปให้มากๆเอาละค่ะกลับมาวิบากกรรม วันนั้นน่ะ โหนทำนายเขาว่าให้ออกกี่โมงทราบไหมคะ ให้เอารถเข้าไปตอนไหนก็ไม่รู้ในโรงพยาบาลตำรวจ ให้คนขับรถของ อดีตภรรยา ขับรถมารับและออกจากโรงพยาบาลตำรวจ 06.09 น.ค่ะ รถนั้นก็ผ่านมาข้างหน้าโรงพยาบาลตำรวจ ใครไปบ้างวันนั้นยกมือหน่อย ดิฉันน่ะจะไปกลางคืนน่ะอ้อยไม่มาเนาะไหนข้างในมีไหม มีข้างในด้วยนะคะ ดิฉันน่ะ สารภาพเมื่อกี้ คุณหน่อยกระติ๊กว่าดิฉันละดิฉันบอกว่า ติ๊กรู้ป่ะคือติ๊กเนาะติ๊กตุ๊กตุ๊กกาแฟน่ะจำได้ไหมใครที่ชุมนุมก็ติ๊กตุ๊กตุ๊กกาแฟวันนั้นดิฉันมาเนาะคืนวันที่17มาถึงปุ๊บเขาก็ อย่าพึ่ง 2 ไม้ คือ อะไรเอ่ยลูกชิ้น ไม่ใช่ลูกชิ้น อะไรไส้กรอกทอดค่ะปกติก็ไม่กินของทอดๆมันๆมาพักหนึ่งแล้วนะเห็นไส้กรอกทอดนี่แบบต่อหน้ายื่นให้นี่ไม่มีลังรอเลยก็กินเข้าไป2 ไม้ เสร็จแล้วพอรอบดึกๆ คนสุดท้ายที่เอาไส้กรอกมาให้นั่งอยู่ตรงนี้2 คนนั่งอยู่ตรงนี้เลย3 คนพากันกินอีก5 ลูกค่ะ <laughs> นะคะสุดท้ายดิฉันท้องเสียคนเดียวติ๊กเขาบอกว่า พี่ติ๊กต้องพิจารณาตัวเองแล้วว่า ตัวเองกินแล้วท้องเสียนะคะวันนั้นท้องเสียนะคะก็รีบบอกให้รู้ว่าบางทีการไม่รับมันก็ทำให้เราแบบท้องเราอ่อนแอเหมือนกันนะคะก็เพราะฉะนั้นก็จัดสมดุลเอาเอง ปรากฏว่า มาเจอขบวนของคปท.ศปปส.และกองทัพธรรมค่ะพี่น้อง รถก็ต้องเลยเลี้ยวออกไป ต้องผ่านนิติเวช ท่านทราบไหมคะว่ารถนิติเวชเนี่ยตรงนั้นน่ะเขาด้านหลังค่ะ หลังโรงพยาบาลตำรวจ วกกลับไปเขาเอาไว้ทำอะไรท่านทราบไหมคะ เขาเรียกว่าประตูผี ก็คือหนึ่ง เอาศพที่ต้องการพิสูจน์ศพน่ะผ่าศพน่ะ เอาเข้าประตูนั้น แล้วสุดท้ายครอบครัวหรือญาติพี่น้องก็มารับเอาออกไปบำเพ็ญกุศลค่ะพี่น้องเอ้ย ดิฉันก็เลยไม่แน่ใจว่าวันนั้นน่ะ รถคันนั้น เขาพาไปบำเพ็ญกุศลที่ไหนที่จันทร์สองล่าหรือที่ไหนดิฉันไม่รู้ค่ะพี่น้อง เนาะออกประตูผีอ่ะไม่ได้ออกประตูธรรมดานี่ก็ เป็นวิบากกรรมอันหนึ่งนะคะ บอกได้เลยว่าหนีไม่พ้นวิบากกรรม ที่ตัวเองก่อเอาไว้แน่นอน เอาละค่ะมาถึงประเด็นของ คุณฮุนเซน 2546 ดิฉันเป็นสวอยู่ เราทำหน้าที่ สอบสวน กรณีเป็นอยู่กรรมาธิการการต่างประเทศ นะคะสอบสวนเรื่องอะไร เรื่องที่มีดาราคนหนึ่ง วันนี้ก็เป็นลูกสะใภ้เพื่อไทยนั่นแหละค่ะนะคะ พูดอะไรบางอย่าง ที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิด แล้วชาวกัมพูชาก็เดือด พอเดือดปั๊บก็บุกเผาสถานทูตไทย ไม่เว้นการทำลาย ร้านค้าบริษัทต่างๆของคนไทยในกัมพูชา 2546 นะคะท่านนั่นไว้ ตอนนั้นทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีนักโทษชายเด็ดขาดคนนี้เป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ ดิฉันเป็นกรรมาธิการการต่างประเทศก็ได้มีการพิจารณาแล้วก็มีการเหมือนกับแบบ ทำเหมือนกับปณิประนอมอะนะคะเพื่อไม่ให้มันอยู่กันได้ ไม่เว้นแม้แต่บริษัทชินแซทของเขาที่อยู่ในนั้นก็โดนปล้นไปด้วยเช่นเดียวกันค่ะ นั่นก็คือ การเป็นศัตรูเพราะว่าคนกัมพูชาเห็นว่าชินแซทเนี่ยไปปล้นเขานะคะเพราะฉะนั้นเขาก็เอาคืน ปรากฏว่าจากวันนั้นที่เป็นศัตรู 2556 ลงด้วย 6 อีกแล้วพี่น้อง ก็มีการแต่งงานระหว่างลูกของ เจ๊ดอเด็กเนาะ กับ ลูกชายคนสนิท ของฮุนเซน ก็เลยเป็นดองที่ผูกพันกันมาเปลี่ยนจากศัตรูคู่อาฆาตเป็นมิตรใกล้ชิดคนในครอบครัวค่ะพี่น้อง ท่านทราบไหม 5 สิงหาคม 2566 ทำไมมันลงด้วย 66 เนาะ นักโทษชายเด็ดขาดในวันนี้แต่วันนั้นน่ะยังอยู่ต่างประเทศ พาน้องสาว อดีตนายกรัฐมนตรีเหมือนกัน ไป เยี่ยมฮุนเซนในวันเกิดของฮุนเซนครบรอบ 71 ปีนะคะอายุไล่เลี่ยกับพี่ปุ๊เลยคนนี้นะมากกว่าพี่ปุ๊1 ปี ปรากฏว่า ในวันนั้นฮุนเซนก็บอกว่า อยากจะเห็นลูกสาวเรา และลูกชายเรา คือนับเป็นลูกชายลูกสาวเลยนะ ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศพร้อมๆกัน จากนั้นอีก2 วัน ฮุนเซนก็ตั้งฮุนมาเน็ตลูกชาย เป็นนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาค่ะพี่น้อง เพราะฉะนั้น การมาเยือนคนที่ถูกพักโทษในครั้งนี้ นอกจากผลประโยชน์ทับซ้อนทางทะเล ที่เขาว่ากันว่าดิฉันก็ไม่รู้จริงไม่จริงเพราะว่านายกรัฐมนตรีของกัมพูชาน่ะมาพบนายกรัฐมนตรีไทยเรียบร้อยไปแล้วค่ะ แต่มันเจรจาไม่สำเร็จ ก็เลย ผู้พ่อเลยต้องมาเยี่ยม ที่จันทร์ส่องหล้าเองค่ะพี่น้อง แล้วก็จะตอกย้ำให้คนสงสารไหมว่าคอฉันยังมีปลอกคออยู่แขนฉันยังมี พาดแขนอยู่เนาะปลอกแขนปลอกคอใส่ปลอกแขนปลอกคออยู่เนี่ยดิฉันไม่รู้เรียกว่าอะไรนะแต่ว่าเรียกว่าปลอกคอไปเรียบร้อยแล้วค่ะก็ไม่รู้แหละใครไม่รู้บอกว่าปลอกคอก็ปลอกคอละนะ มัน จะเรียกว่าภูมิใจ จะเรียกว่าทุเรศจะเรียกว่า ถ้าเป็นกูกูไม่ให้มึงมาว่ะ มันทุเรศเกินไปไหม ละครอะไรจะขนาดนั้น เขาบอกว่าไอ้ภาพเนี่ยภาพคอกับแขนเนี่ย ไม่รู้นะพี่ไพลินหนูไม่ค่อยได้ดูหนัง ขออนุญาตพาดพิงพี่สาวมากหน่อยวันนี้คนนี้บินมาจากนิวยอร์กเลยนะ ไม่เคยดูหนังแต่เขาบอกว่าเหมือนกับ Netflix เลยมันนึกว่ามันเป็นพระเอกมั้งว่างั้นนะ โอ้ย โรงพยาบาลอะไรเนี่ย เนาะเป็นเราเราจะเข้าไหมพี่น้อง รักษา180 วันกลับออกมายังใส่ปลอกคอปลอกแขนแบบนี้ก็โอ้ย เสียชื่อ ตำรวจเนาะเสียชื่อดิฉันเป็นลูกตำรวจนะ เสียชื่อตำรวจเสียชื่อหมอตำรวจเสียชื่อโรงพยาบาลตำรวจค่ะพี่น้อง เพราะฉะนั้นเนาะ ไม่รู้จะพูดยังไงสรรหาคำมายังไง คนรับใช้เขาว่ากันว่าเงินเนี่ยจ้างผีโบ้แป้ง ผีมันยังทำนะ เพราะฉะนั้น แต่ อยากจะบอกกับคุณทักษิณชินวัตรหรือนักโทษชายเด็ดขาดทักษิณชินวัตรว่า เงินของคุณ ไม่สามารถซื้อใจคนในนี้ได้แม้แต่คนเดียว รวมทั้งดิฉันด้วยค่ะ เป็นสวอยู่ เขาก็ ให้คนเชิญไป นะคะ ไปเลี้ยง ดิฉันก็บอกว่าขออนุญาตนะคะสวทำหน้าที่ตรวจสอบรัฐบาล แบบ จะโง่หรือจะบ้าหรือจะอะไรไม่รู้แหละดิฉันก็พูดไปตามภาษาดิฉันบอกว่าขออนุญาตนะคะพี่ที่ชวนเนี่ยหน้าแตกเลยเนาะสวเขาให้มาทำหน้าที่ตรวจสอบรัฐบาล ถ้าถูกนายกรัฐมนตรีเชิญไปกินหรือว่าครอบครัวของนายกรัฐมนตรีเชิญไปกินอาหารที่บ้านหรือที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ย ดิฉันว่าการทำหน้าที่นั้นบกพร่องแน่นอนใช่ไหมพี่น้อง เพราะฉะนั้นไม่ไปสมบูรณ์ทองโบราณนี้ก็เป็นคนหนึ่งค่ะที่ไม่ไปนะคะแล้วเราก็อยู่ของเราแบบนี้แหละแล้วเราก็อยู่แบบมีความสุขของเรามีน้อยใช้น้อยนะคะ วันไหนไม่มีก็ไม่ใช้ไม่เห็นเป็นไรนะคะเพราะฉะนั้น แต่ ขอบคุณพี่ไพลินเนาะ ตอน ขอบคุณนะคะ เขาบีบแต่ ให้กำลังใจ เราก็ตบมือต้อนรับหน่อยเนาะ ดิฉันไปอเมริกาเนี่ยเนาะพี่ไพลิน เขากลัวไม่รู้แต่จริงๆดูนาฬิกาตลอดเวลา <laughs> เพราะว่าดีมากเลยเนาะนาฬิกาอันนี้วันก่อนดิฉันก็ชม ก็เป็นอะไรที่เหลือ 11 คนตอนนี้แต่ก่อนมัน 13 เนาะเสียชีวิตไปแล้ว 2 คนคือตัวกับอาจารย์สมเกียรตินะคะก็เหลือ 11 คนนะคะ 3,000 กว่าร้อย 3,000 กว่าล้านนะคะก็ให้มันทวงไปเนาะวันที่ 4 เมษายนเนี่ยจะไปเจรจาเรื่อง เจ้าหนี้กับลูกหนี้จะมาเจอกันดิฉันก็จะบอกเขาว่าดิฉันขอผ่อนชำระ เดือนละ500 บาท เอ้า ก็ 2,000 คุณก็ให้ฉันเซ็นใช่ไหมต้องไปแจ้งเขานะถ้ามีรายรับเกินกว่า 2,000 น่ะเพราะฉะนั้นฉันก็จ่ายคุณเดือนละ500ไม่เห็นเป็นไรเลยเนาะเห็นด้วยไหมคะ ถือเป็นฉันทามตินะดิฉันจะไปบอกแบบนี้ล่ะค่ะเอาล่ะค่ะ ไม่รู้ว่าจะรอดไหมนะแต่งเมื่อกี้แล้วนั่งคุยแล้วก็คือเนื่องจากว่าฟังเฮ้ยมันเป็นประเด็นซ้ำกับหมอเขียวก็เลยเอากลอนมาตบท้ายนะคะ วิบากกรรมครั้งนี้ พี่จัดให้ ราชทัณฑ์ เบอร์ใหญ่ ได้ครบเครื่อง ทั้งรู้เห็นทั้งเป็นใจ หวังรุ่งเรือง ทำแต่เรื่อง พักโทษ เป็นตราบาป ตามมาด้วย อัยการ หัวเรือใหญ่ สอบปากคำ คนใกล้ตายพงาบพงาบ โอ้โหอธิบดีกรมอัยการ ออกมาบอกว่า เขาวิกฤตใกล้ตายจริงๆพูดก็ไม่มีเสียงเลยอย่างงู้นอย่างนี้เนาะเพราะฉะนั้นรับไปเลยวิบากกรรมครั้งนี้ ต่างจากหมอ วิเคราะห์ โดนคำสาป หมอน่ะ วิเคราะห์โรคอีท่าไหนไม่รู้เปิดเผยไม่ได้ โดนคำสาปคำสาปนั้นมาเป็นเงินตราค่ะพี่น้อง เห็นไหมเนี่ย อะไรเอ่ย เขียนเองนะเนี่ยหมอตำรวจ หมอตำรวจนะคะ เมื่อกี้คำสาปใช่ไหมต้องคำสาปหมอตำรวจ งาบตำแหน่งแบ่งกันไป ช่างชำนาญ ทำคนไข้ สวมปลอกคอ ใช่แต่สอแขนก็เดี้ยง ไปกันใหญ่ คนเหล่านี้ อาจติดคุกแทนด้วยใจ ติดคุกแทนนักโทษชายไปเลยเนาะก็ใจคุณให้เขาคุณรับเงินเขาก็ติดคุกแทนไปเลย อันตรายประเทศชาติ เรือหายแน่ถ้าเป็นแบบนี้ขอบคุณพี่น้องทุกๆคนค่ะขอให้ทุกคนยืนหยัดส่งกำลังใจให้กันและกันและเวทีนะคะ ชื่อใครสะดวกสำหรับอำนวยความสะดวกสำหรับทุกคนแล้วเนาะเดินมาก็เจอเลยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ